จังหวัดกาฬสินธุ์ก้าวสู่ Smart City ด้วยการจัดสัมมนา NT Community Innovation Connect วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดงานสัมมนา NT Community Innovation Connect สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ห้องประชุมพยับหมอก ชั้น สาม อาคารสำนักงานอธิการบดีและบริหารทรัพย์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง งานสัมมนานี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการพัฒนาประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็น Smart City ที่มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพ โดยการนำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลจากบริษัทชั้นนำหลายแห่ง ภายในงาน บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ เอ็น ที ได้นำเสนอระบบ e-document ซึ่งเป็นระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ลดการใช้กระดาษ และเพิ่มความโปร่งใสในการดำเนินงาน นอกจากนี้ในงานยังมีการจัดบูธแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล จากบริษัทชั้นนำอาทิ บริษัทเบิร์ดเทลประเทศไทยจำกัด บริษัทไอพัทเดเวล็อปเมนต์จำกัด บริษัท เอ ซี เอ จำกัด และบริษัทไมโครเซิร์ฟจำกัด โดยแต่ละบริษัทได้นำเสนอเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเหมาะกับการพัฒนาท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นระบบเครือข่ายอัจฉริยะ การจัดการข้อมูล การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล และเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยในชุมชน โดยนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า การจัดสัมมนาในครั้งนี้ เป็นก้าวสำคัญในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ และให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วและสะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้การสัมมนานี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ และการสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ งานสัมมนา NT Community Innovation Connect สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับความสนใจและการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากผู้เข้าร่วมงาน และเป็นตัวอย่างที่ดีในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน